สวัสดีทุกท่านครับผมนะครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะวันนี้มาเป็นเครื่องแพงๆด้วยแหละนะครับ วันนี้มาเป็นคิวของ Acer Nitro 5 นะครับ เป็นเครื่องที่ขายดิบขายดีมากในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าเป็นคอมที่สเปคสูงแล้วก็ราคาไม่แพงเกินไปนะครับ ราคาที่คนทั่วไปสามารถเอื้อมถึงได้นะ ก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยเจอค่อนข้างเยอะนะครับตระกูลโน้ตบุ๊ก Acer ไม่ใช่ว่า Acer แหละ ตระกูล Gaming Series พูดถึงว่าตระกูล Gaming Series ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ MSI ของ Dell ของ Acer นะครับ ที่เจอมาช่วงหลังๆนี้ แม้แต่ของ HP Omen ก็มีโผล่เข้ามาบ้างประปรายนะครับ แต่ที่ขายดีๆเลยคนใช้เยอะๆเลยก็จะเป็นตระกูลของ Acer พวก Nitro 5 นะครับ มาวันนี้ลูกค้าแจ้งเข้ามาบอกว่าเล่นเกมอยู่ดีๆ แล้วก็เครื่องตัดดับไปเลย แล้วมีกลิ่นไหม้ขึ้นมาด้วยนะครับ งานเข้าเลยทีเดียวนะ วันนี้เป็นคิวของ Acer Nitro 5 Acer Nitro 5 รุ่นไหนเอ่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับ Acer Nitro 5 ตัวนี้จะเป็นของ AN515-55-57517N นี่นะครับนะก็บอดี้รูปร่างหน้าตาเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะครับ นี่นะ ก็จะเป็น Core i5 Gen 10 นะครับ การ์ดจอก็จะเป็นGeForce RTX นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ Nitro 5 ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Gaming Series สังเกตจะเป็น 3 ปุ่มอย่างเงี้ย เห็นไหม ASW ASWD นะครับ ก็จะเป็นGaming Series นะ ทีนี้เครื่องเนี่ยมันเกิดอาการช็อตนะครับ ช็อตได้ยังไงนะครับ ก็เท่าที่แกะเครื่องมาดูแล้วเนี่ย โหดร้ายมากมายนะครับ เครื่องนี้ผมซ่อมไปแล้วนะ แต่ว่าก่อนซ่อมเนี่ยลืมถ่ายคลิปไว้นะครับ ได้แต่ถ่ายรูปตอนที่มันเสียไว้เป็นยังไง เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูก่อนว่าเครื่องนี้ที่ผมซ่อมไปมีอะไรบ้างนะครับ มาดูข้างหลังช็อตเด็ดอยู่ข้างหลังนะ ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ ที่ผมชี้นี้ เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม ผมขูดเป็นรูเลยนะเนี่ย ผมเจาะเมนบอร์ดลงเป็นรูเลยนะ เห็นไหมครับ เจาะทะลุ เกือบทะลุแล้วนะ อีกนิดเดียวอีกทะลุแล้วเห็นไหมตรงเนี้ย เจาะขึ้นมาฝั่งเนี้ยนะครับ ผมเจาะตรงนี้เลยนะครับ เจาะเมนบอร์ดตรงนี้เลยนะครับ ขูดลายปริ้นตัดลาย layer ข้างในออกหลายชั้นเลยนะ 3-4 ชั้นเลยนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องขูดนะครับ เครื่องนี้เอาตรงๆถ้าเกิดช็อตแบบนี้หมดประกันจากศูนย์แน่นอนนะครับ หมดประกันจากศูนย์แน่นอน อีกอย่างหนึ่งเครื่องนี้ซื้อมาน่าจะเกิน 1 ปีละ ประกัน 1 ปีก็ ปกติของศูนย์เขาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อประกันเพิ่มอันนั้นคือต่างหากนะครับแต่เคสนี้ลูกค้าแจ้งว่าหมดประกันไปแล้ว นะถ้าเกิด ยกตัวนี้ไปหาศูนย์นะครับค่าใช้จ่ายเปลี่ยนเมนบอร์ดน่าจะมีประมาณ ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท นะครับ 10,000 บาทนี่ยืนพื้นแน่นอนแหละ10,000 บาทนี่มีแน่นอนแหละ เผลอๆ 15,000 16,000 น่าจะมี นะครับ นะทีนี้ก็ มันช็อตตรงไหนช็อตตรงที่ผมวงให้ดูเมื่อกี้ไอ้ตรงเนี้ย มันช็อตตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวเนื่องอะไรเลยมันไม่มีอุปกรณ์พวก C พวก R พวก IC เลย นะครับแต่ถามว่าทำไมมันช็อตตรงนี้ได้ มันช็อตจากลายปริ้นเนี่ย นะครับลายปริ้นมีรอยแบบ พองพุพองขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะว่ามันพุพองยังไงนะครับ ทำยังไงได้ก็ต้องขูด layer นะครับขูด layer เจาะลงไปนะครับเห็นอย่างนี้นะเมนบอร์ดอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่ layer ด้านหน้าด้านหลังนะครับ layer ด้านตรงกลางเนี่ยมีประมาณ 3-4 ชั้นขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมเจาะลงไปประมาณ 4 ชั้นนะตัด layer ออกจากกันเลยนะ ซึ่งแต่ละ layer มัน ค่อนข้างใกล้กันมากๆนะครับ แล้วก็ไฟพวกนี้เวลามันวิ่งเนี่ยมัน ไฟมันน้อยก็จริงอะโวลต์2โวลต์ก็จริงแต่กระแสมันสูงนะครับกระแสมันสูงมากๆทีนี้เราตัด layer เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีพวก มี R มี C ที่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยที่เราตัดไฟไม่ให้ไปหาเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำการเชื่อมวงจรใหม่นะครับเชื่อมวงจรใหม่ก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเชื่อมวงจรนะครับชุดไฟตรงนี้คือเป็นชุดไฟเลี้ยงของการ์ดจอนะ อันนี้คือการ์ดจอนะครับตรงนี้นะมันมีฝาครอบอยู่เห็นไหม ซิลิโคนเลอะมากเลยซิลิโคนเก่าของลูกค้านะครับอันนี้คือ CPU นะครับอันนี้คือการ์ดจอ ทีนี้การ์ดจอตัวนี้พังนะครับระบบไฟเลี้ยงมันพังนะ ช็อตผมไม่รู้ว่าอยู่ๆมันจะช็อตได้ยังไงแต่ลูกค้าบอกว่าเล่นเกมนะครับเล่นเกมหรือว่าทำงานอะไรอยู่เนี่ยอยู่ๆก็เครื่องดับแล้วก็มีกลิ่นไหม้ขึ้นมาเลยนะครับ สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ได้เนี่ยคือ 1 อาจจะเป็นฝุ่นเยอะ แล้วก็มันระบบระบายความร้อนไม่ทัน นะครับคือฝุ่นเยอะมันมีสาเหตุมันไหม้ได้ยังไงนะครับคือถ้าเป็น heatsink อย่างเงี้ย อันนี้คือ heatsink ของเขานะครับเวลาฝุ่นมันตันตรงนี้กับตรงนี้มันตันเยอะๆเลยเนี่ย ความร้อนมันก็นำออกไปไม่ได้นะครับความร้อนออกไปไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดความร้อนสะสมภายในนะครับความร้อนสะสมภายในเสร็จปั๊บเนี่ยก็ ยังว่าแหละมันไปไหนไม่ได้ความร้อนมันก็จะถ่ายเทลงที่ชิปบ้าง CPU บ้างเมนบอร์ดบ้าง นะครับ ความร้อนเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ จะไปออกสักที่แหละนะ โผล่ไปออกตรงไหนออกตรงหลังนี่เลยเนี่ยสังเกตร้อนไม่ร้อนก็สังเกตดูตรงนี้แล้วกันลายปริ้นตรงนี้เห็นไหม ลายปริ้นตรงนี้เริ่มมีรอยคล้ำเห็นไหมอันนี้เป็นสีสดๆนะ อันนี้มีรอยคล้ำแสดงว่าการ์ดจอถูกใช้งานมาค่อนข้างหนัก นะครับ นี่นะ นี่งี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือช่วงหลังๆกระแสบิตคอยน์มันมาแรงมากนะครับบางคนถึงขั้นซื้อโน้ตบุ๊กไปขุดบิตคอยน์โดยตรง อันตรายนะผมบอกก่อนนะครับ การ์ดจอพังมาผมเห็นมาหลายเครื่องแล้วนะ ลูกค้าซื้อโน้ตบุ๊ก ลงทุนซื้อโน้ตบุ๊ก5เครื่องเพื่อไปขุดบิตคอยน์เลย ถามว่าเพราะอะไรนะเพราะว่าการ์ดจอตัวหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าการ์ดจอตัวหนึ่งตัวเนี้ย ถ้าไปซื้อการ์ดจอเป็นใบของ PC ราคาประมาณ10,000กว่าบาทเกือบ 20,000แต่ถ้าเกิดเขาจับเงินตรงนั้น 20,000 เขามาซื้อโน้ตบุ๊กเขาได้1เครื่องซึ่งเป็นการ์ดจอตัวเดียวกันด้วย หรือการ์ดจอคุณภาพใกล้เคียงกันด้วย นะเสร็จแล้วทำยังไงเขาก็เอาโน้ตบุ๊กไปขุดถามว่าขุดบิตคอยน์ได้ไหมมันขุดได้นะแต่ว่า ต้องเข้าใจว่าชิปก็ชิปเบอร์เดียวกัน ถึงจะเป็นชิปเบอร์เดียวกันแต่ระบบการจ่ายไฟมันไม่เหมือนกันนะครับการ์ดจอมันมีพัดลมช่วยทั้ง3ตัวสังเกตไหมการ์ดจอตัวสูงๆแรงๆอ่ะพัดลม2ตัว3ตัวตัวเบลเลอร์เลยนะครับ นะเดี๋ยวให้ดูว่าการ์ดจอถ้าเกิดอันนี้ขนาดรุ่นไม่สูงนะ ถ้ารุ่นไม่สูงของการ์ดจอทั่วไปเนี่ย PC เนี่ยนะ ตรงนี้เห็นไหมถ้าเป็นการ์ดจอทั่วไปอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้จะเป็น GTX 770 เห็นไหมพัดลมเขามีตั้ง3ตัวซิงค์ทองแดงเขาดิดูสิ ดูซิงค์ทองแดงเขาสิเห็นไหมระบบการจัดการไฟเขาดีกว่าเยอะ นะครับทีนี้ ลองมาดูของโน้ตบุ๊กบ้างล่ะโน้ตบุ๊กเป็นยังไง ระบบการจัดการไฟเขาก็ดีนะดีในระดับหนึ่งแหละแต่ต้องเข้าใจว่ามันมีฝาครอบปิดเห็นไหม ฝามันจะปิด body อย่างนี้ฝาปิดด้านหน้าด้านหลังข้างหน้าก็จะเป็นคีย์บอร์ดข้างหลังก็จะเป็นฝาซึ่งมีรูระบายอากาศอยู่แค่นี้เห็นไหมมีรูอยู่แค่นี้เห็นไหมครับ ที่แสงสว่างทะลุมองเห็นอย่างเงี้ย แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับความร้อนมันสะสมไงมันไปไหนไม่ได้เลยนะครับ เสร็จปั๊บก็ เจ๊งสิครับทีนี้ มันร้อนร้อนจนเกิดอาการช็อตเกิดอาการตัดบางเครื่องซื้อมายังไม่ถึงปีนะผมบอกก่อน IC ตรงนี้ไหม้ เพราะนำไปขุดทั้งวันทั้งคืน IC ไหม้นะครับไหม้เสร็จปั๊บทำไง ส่งเคลมก็ไม่ได้ศูนย์ก็ไม่รับประเคลมแล้วเพราะว่ามันเกิดการไหม้แตกหักบินไหม้งอในศูนย์ไม่รับแน่นอนแหละ นะครับ ก็เลยยกมาหาผม ก็เลยบอกว่าIC มันไหม้ทะลุเยอะนะครับ เครื่องนั้นผมก็เจาะนะขุดเหมือนกันขุดลายปริ้นอย่างนี้เหมือนกันเจาะลายปริ้นทะลุฝั่งเลย นะครับ เสร็จปุ๊บก็นำไปใช้งานต่ออีกสักแป๊บหนึ่งอะแล้วก็ช็อตอีก ก็บอกไม่ไหวแล้วพี่มันลามเกินไปละ คือเอาไปทำงานผิดประเภทนะ ขุดแล้วขุดอีกอย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับส่วนเครื่องที่เหลืออีก 3-4 เครื่องที่เขาซื้อมาใหม่ๆนั้นก็ บอกไม่ขุดแล้วนะครับขายเป็นเครื่องมือสองทิ้งไปเลย นะครับเพราะว่า ซื้อมาเริ่ม เสียทยอยกันมาประมาณ 3-4 เครื่องเขาบอก นะครับเหลืออีกที่เหลืออีกไม่กี่เครื่องแล้วก็เริ่มปิดฟาร์มเลยนะครับปิดเครื่องเลยแล้วก็นำไปขายนะครับก็หาพวก เป็น rig เป็นอย่างอื่นเอามาแทนนะครับซึ่งบางคนใช้วิธีลัดอย่างเงี้ยมันยากนะ แต่ถ้าเกิดจะทำจริงๆถามว่าทำได้ไหมมันต้องระบบระบายความร้อนเขาต้องดีอ่ะบางคนเปิดในห้องแอร์แบบเย็นเฉียบเลยนะ บางคนเปิดในห้องแอร์ระบบระบายอุณหภูมิคุณต้องดีนะครับ พวกส่วนมากการ์ดจอมันจะไม่ค่อยเสียหรอกมันจะไปเสียชุดระบบจ่ายไฟให้มัน นะครับระบบจ่ายไฟมันจะเสียพวก IC พวก ลายปริ้นพวกเนี้ย มันจะเปราะบางนะครับมันก็จะเกิดการช็อตกันได้นะครับนะทีนี้ก็พานอกเรื่องไปซะยาวเลยนะ <laughs> อธิบายให้ฟังนะครับถ้าเกิดมีโน้ตบุ๊กอย่าไปขุดบิตคอยน์แค่นั้นแหละจบเลยนะ ทีนี้เครื่องนี้ที่ทำไปมีอะไรบ้าง IC ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะ IC นี้ก็ช็อตเป็น IC ไฟเลี้ยงเห็นไหม นะครับแล้วก็เห็น สายลวดเส้นนี้ไหมที่ผมโยงมานี่เห็นไหม ที่ปลายนิ้วชี้เนี่ย อันนี้ก็ต้องดึงไฟมาให้เขาเพราะว่าผมตัดลายปริ้นจากข้างหลังนะครับ แล้วก็ชุดอื่นๆอีกที่ไฟมันหายไปก็จับจ้ำมาเข้ามาอีก เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด มีรูปภาพเดี๋ยวผมลองส่องผ่านกล้องไมโครสโคปซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือของตรงนี้นะ ตรงนี้นะไอ้ตัวนี้แหละอันนี้คือโต๊ะทำงานปกติของผมแหละที่วางอยู่อย่างเงี้ย นะอย่างนี้แหละนะครับก็จะมานั่งส่องใช้มือถือถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันว่าความลึกของ layer ความลึกของลายปริ้นมันมากแค่ไหน นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่า ภาพก่อนหน้าที่ผมจะขูดลายปริ้นมันเป็นยังไงแล้วก็ หลังจากขูดลายปริ้นแล้ว layer มันลงไปกี่ชั้นแล้วเราควรจะทำยังไงบ้างในกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้มีรอยไหม้แบบ ลึกลงไปถึงชั้น layer ด้านล่าง layer แต่ละตัวติดกันหมดเลยครับนะชิ้นบน ชิ้นงาน ที่อยู่ layer อย่างเงี้ยแผ่นทองแดงเนี้ยแผ่น ground แผ่นไฟแผ่นเนี้ย ติดกันหมดเลยเวลามันช็อตขึ้นมาเนี่ยฟูขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลย ผมต้องไปขูดทีละตัวเลยละครับ ถือว่างานยากนะ ตรงนี้จบงาน เปิดติดขึ้นภาพแล้วตอนนี้ทุกอย่างสามารถใช้งานได้ โอเคเนาะเดี๋ยวผมให้ดูภาพแล้วกันว่าก่อนหน้าที่เราจะซ่อมแล้วก็ภาพที่ผมขูด ลายปริ้นเนี่ยเจาะลึกลงไปเนี่ยมันเห็นกี่ layer ป่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับ ภาพก่อนที่จะลงมือซ่อมนะครับความเสียหายตอนที่มาครั้งแรก นะครับตอนที่ลูกค้าบอกว่ามีกลิ่นไหม้ออกมาจากเมนบอร์ด นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองนะ ก็มาดูก่อนนะครับอันนี้คือสภาพบอร์ดนะที่ผมแกะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะก็ ลายปริ้นนะครับตรงบริเวณนี้นี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับก็ รอยชัดเจนเลยนะครับรอยไหม้นะครับ ทีนี้ ลองมาดูภาพต่อไปอันนี้คือผมใช้กล้องจากมือถือถ่ายนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ นี่นะครับ ดูไหมฮะเห็นไหมว่า มันลายปริ้นที่ผมตัดออกไปที่ผมขูดตรงนี้เข้าไปเนี่ย สิ่งที่มองเห็นทีแรกเนี่ยเราคิดถ้าเกิดคนทั่วไปเห็นนะครับเขาก็จะคิดแค่ว่ามันไหม้แค่ตรงนี้เอง นะครับมันไหม้แค่ตรงนี้นะครับแต่ถามถ้าเกิดเป็นช่างมองเนี่ย เรามองดูว่าอุปกรณ์ที่อยู่รอบข้างๆเนี่ยมันไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนเลยที่มันจะสามารถที่จะแตกหรือว่าระเบิดตรงนี้ได้ นะครับถ้าเป็น MOSFET เป็นไฟสูงๆมันก็จะ ช็อตทะลุเมนบอร์ดได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็น C อย่างเงี้ยอย่างมากถ้าเกิดมันช็อตมันก็ตัวมันแตกเอง นะครับตัวมันขาดเองแต่อันนี้อยู่ๆลายปริ้นเนี่ยที่มันพุพองแล้วมันแตกออกมาอย่างเงี้ยมันย่อมไม่ธรรมดา นะครับสังเกตว่ามีคราบน้ำบริเวณนี้เห็นไหม คราบเขาเรียกว่าอาจจะเป็นคราบน้ำยาคราบน้ำยาบอร์ดนะครับที่มันเคลือบลายปริ้นอยู่เนี่ยนะครับเห็นไหม แตกขึ้นมาแบบ ออกมาบริเวณนี้เลยนะครับนะ ทีนี้ถ้าเกิดมาส่องผ่านกล้องอันนี้ผมใช้ผ่านกล้องไมโครสโคปนะครับใช้มือถือถ่ายเนาะ นี่นะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะก็ขออภัยด้วยนะครับ พยายามทำให้มันชัดเจนที่สุดละนะ ก็สังเกตดูนะครับถ้าเกิดซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเห็นประมาณว่าลายปริ้นตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นลายปริ้น19 โวลต์นะครับไฟสูง19 โวลต์ไฟจากอะแดปเตอร์นะ กระแสสูงนะครับตัวนี้กระแสน่าจะวิ่งอยู่ราวๆเป็นแอมป์เหมือนกันนะครับแอมป์2แอมป์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยลายปริ้นเนี่ยถ้าเกิดขุดที่ผมขุดลงไปเนี่ยจะเป็นเจาะรูลงไปเนี่ย เจอหลาย layer เลยตรงนั้นนะครับ layer กลางๆนะครับที่มันช็อตนะ layer ด้านบนนี่มันไม่ได้ช็อตนะครับ มันจะเป็น layer กลางๆอ่ะที่มันช็อตขึ้นมานะครับ คือไฟ19เห็นเราเห็นเขาเรียกว่า ภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรตุ่มตาปลาหรือตาไก่ตาปลาอย่างเงี้ย ที่เป็นรูเป็นรูอย่างเงี้ย มันจะนำไฟจากชุดเนี้ยเป็นรูเป็นรูอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันจะนำไฟเนี่ยทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับมันจะนำไฟจากตรงเนี้ยทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งไอ้ตรงที่มันทะลุไปนั่นแหละมันไปช็อตกับตรงกลางบอร์ด นะครับ เนี่ย ตอนที่ผมขูดขึ้นมาทีแรกเห็นไหมครับ ขูดขึ้นมาอย่างเงี้ยขูดขูดขูดขึ้นมาเนี่ยตัด layer ตรงนี้ทิ้งเห็นไหมตัดลายปริ้นตรงนี้ทิ้งตัดลายปริ้นตรงนี้ทิ้งเห็นไหมครับนี่เห็นไหม เป็นรูเป็นร่องเต็มเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยค่อยๆขูดลงไปจนเห็น เนื้อ layer ที่มันเริ่มช็อตทีละชั้นทีละชั้นทีแรกตัดแค่2 layer layer บน layer ล่างตัดไป3 layer ก็ยังช็อตกันอยู่ตัด4 layer ก็ยังมีปัญหาช็อตกันอยู่ ต้องคว้านดูให้มันกว้างขึ้นเพื่อที่จะให้ layer แต่ละตัวนั้นมันแยกออกจากกัน ซึ่งถ้าเกิดตัดไปแล้ว เราทำไม่ดีบอร์ดนี้ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ เสียไปเลยนะครับ ก็ต้องเสี่ยงนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ส่งเคลมไม่ได้แล้ว นะครับแต่ว่าความเสี่ยงที่เราทำนั้นก็คือ ช่างต้องมีความชำนาญ นะครับช่างต้องมีความชำนาญตัวเองต้องมั่นใจว่า หลังจากเจาะบอร์ดแล้วตัด layer แล้วเนี่ยเครื่องต้องสามารถทำงานได้ ตัดตรงไหนไปต้องหาไฟมาจ่ายตรงนั้นให้มันได้ด้วยนะครับ สมมุติว่า layer ที่ 3 เป็นไฟจากชุดไหน เราต้องรู้ก่อนว่าไฟชุด layer 3เนี่ยมันไปต่อกับตรงไหนบ้าง แล้วไฟตรงนี้มันมีกี่โวลต์ นะครับ เราต้องไปหา ต้นตอก่อนว่า layer ที่3 layer ที่4 layer ที่5ไฟแต่ละ layer นั้นมันไม่เท่ากัน layer ไหนเป็น ground ต้องหา ground มาใส่ให้ด้วยนะครับ ไม่ได้ใส่ในรู layer นั้นนะ ต้องไปใส่อยู่ด้านบน ที่ผมโยงสายให้นะครับ เห็นไหมครับ นะ โอเคเนาะงั้นก็ ภาพก่อนซ่อมก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันนะครับ ทีนี้เรามาดูผ่านเลนส์กล้อง microscope กันนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ layer อันนี้ในหลุมที่ผมขุดลงไป นะครับ ขุดค่อนข้างลึกนะครับ ลึกมากๆเลย แล้วก็ ตัวลายปริ้นเนี่ย ในแต่ละ layer เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำการ ปิดหลุมตรงนี้นะ จะให้ดูกันก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ สังเกตดูนะเห็นไหม ข้างบนนี่หนึ่งชั้นนะครับ ตรงกลางนี่อีกเห็นไหมไอ้อีกชั้นหนึ่งนะครับ กันนี้ก็อีกชั้นหนึ่งเห็นไหมนี่อีกชั้นหนึ่งเห็นไหมอันนี้ ไอ้แท่งๆอย่างเงี้ยคือไฟที่มันทะลุส่งไฟจากฝั่งเนี้ย ไปฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ลายปริ้นเห็นไหมลายปริ้นที่อยู่บน C เนี่ยตัว capacitor ตรงเนี้ย ลายปริ้นเส้นเนี่ยมันแตก มันไม่ได้ช็อตจาก layer ข้างบนนะ มันช็อตจาก layer ตรงกลางขึ้นมานะครับ ผมต้องตัด layer ตรงนี้ทิ้งเห็นไหมตัด layer ทิ้ง ตัดลายปริ้นตรงนี้ทิ้งนะครับ ตัด layer ตรงนี้ทิ้งเลยเห็นไหม อย่างเงี้ย ที่ตัดอย่างเงี้ย ถามว่าถ้าตัดอย่างนี้แล้วยังสามารถทำงานต่อได้ไหม ถ้าเกิดตัดอย่างนี้ได้ ระบบมันขาดจากกัน สามารถทำงานต่อได้ครับ ไม่มีปัญหา ดีกว่าเราไปเสียเงิน 20,000 ไปซื้อบอร์ดใหม่ ถ้าเกิดไปซื้อบอร์ดมือสองผมว่าราคาบอร์ดตัวนี้น่าจะมีประมาณ 8-9,000 ขึ้น และอีกอย่างหนึ่งจะหาได้หรือเปล่า นะครับ เพราะว่าบอร์ด Gaming Series เอาตรงๆ ถ้าเสียเป็นหมื่น บางคนไม่ซื้อ บอร์ดมือสองหรอกซื้อเครื่องใหม่ นะครับ บางคนบอกว่าซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าถ้าซ่อมเป็นหมื่นนะครับ ก็ถูกแล้วแหละที่คิดอย่างนั้นนะครับนะแต่ว่าตัวนี้ก็ซ่อมไม่กี่พันก็ ถ้าเทียบกับสเปคเครื่องคุณภาพของเครื่องก็ยังสามารถใช้งานต่อได้ก็คุ้มอยู่ที่จะซ่อมนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้ เละนะครับ บางเครื่องเนี่ยมันช็อตมากมากจนแบบ ต้องขูด layer ขูดอย่างเงี้ยเยอะส่วนมากถ้าเกิดเป็น MOSFET จะช็อตนะครับ ถ้า MOSFET มันช็อตนะ ทะลุเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็น R นะครับ หลัง R ตัวนี้น่าจะเป็นอ๋อไม่ใช่ผมว่ามีอะไรติดอยู่ เป็นไอ้คราบสีดำๆติดอยู่นะครับ อุปกรณ์พวกนี้ยังสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ทีนี้มาดูของฝั่งของตัวของ ที่อยู่ด้านของการ์ดจอบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้คือชุดไฟเลี้ยงการ์ดจอ นี่นะครับ ชุดนี้คือชุดไฟเลี้ยงการ์ดจอนะ แล้วก็ IC ที่ผมเปลี่ยน เดี๋ยวผมหามุมกล้องก่อน ผมไม่รู้ว่ามุมกล้องมันไปหาอยู่ตรงไหน ตรงนี้ นี่นะครับเห็นไหมเห็นคราบฟักไหม ตรงนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะ คือหลังจากเปลี่ยนแล้วอะไร test แล้วเนี่ยก็มันขึ้นภาพแล้วก็ยังมาให้กันดูเห็นไหม ตรงนี้นี่ครับเห็นไหม ที่ทำการแต่งเติมเข้าไปนะครับโยงสายไฟเข้าไปหาเขา นะลายปริ้นเพราะว่าข้างหลังมันขาดไง นะครับก็ต้องดึงไฟช่วยเพราะว่าการ์ดจอกินไฟสูงนะ กินไม่ใช่กินไฟสูงกินกระแสสูงนะครับ นะ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยเยอะเลยนะครับนี่นะนี่ IC ตัวนี้ก็มีปัญหานะครับ นี่แหละนะโอเคทีนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากประกอบเข้าไปในเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเครื่องมันสามารถใช้งานได้เหมือนที่ผมพูดหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการประกอบนะเข้าสู่ตัว body นะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะมาทำการเปิด test กันดูนะครับตัวนี้ ใส่อะไรเข้าไปหมดแล้วแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีฮาร์ดดิสก์ มาด้วยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็น rack อย่างเดียวนะปกติมันจะมีสายมาอีกเส้นหนึ่งแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ Gaming Series นะครับ นะแต่ Gaming Series เขาจะใส่เป็นM.2 มาตัวนี้ นะครับอ่ะลองเปิดเครื่องดูนะหลังจากที่เราเห็นรูเบลอเมื่อกี้แล้วนะครับอ่ะเปิดเครื่องดูนะครับ นี่นะครับ Acer ขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับ เปิดติดขึ้นภาพสามารถใช้งานได้นะครับทีนี้ก็มาดูของการ์ดจอนะครับ ตรงที่ไหม้การ์ดจอเมื่อกี้นั้นมาดูสเปคกันก่อนสเปค โหดร้ายทารุณแค่ไหนตัวนี้จะเป็น i5 Gen 10 นะครับ i5 Gen 10 RAM 16 GB นะครับผม ก็ถ้าเป็น System ของเขาเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกเลิกตัวนี้ก่อนนะผมไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มาดูการ์ดจอนะครับการ์ดจอ เจอหรือเปล่าขึ้นติดเหลืองไหม เพราะว่าชุดการ์ดจอมีปัญหาเต็มๆนะครับ นี่นะครับการ์ดจอ เห็นไหม RTX 2060 สามารถทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อนไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ขยับสักนิดนึง เห็นไหมครับ RTX 2060 ตรงนี้นะครับนะสามารถทำงานได้นะครับไม่ติดเหลืองนะครับ การ์ดจอไม่ติดเหลืองนะครับสามารถใช้งานได้นะครับแค่นี้ก็ ผ่านนะครับพร้อมส่งงานให้กับลูกค้านะครับ นะโอเคเนาะสำหรับเครื่องนี้นะครับผม ถามว่างานแบบนี้ซ่อมได้ทุกเครื่องไหมบอกก่อนว่าไม่ <laughs> ไม่ทุกเครื่องนะครับบอกก่อนนะเพราะว่า อาการเสียแต่ละเคสที่เข้ามานั้น เสียหายแตกต่างกันออกไปนะครับบางเคสมีรอยไหม้บน เมนบอร์ดแบบนี้แหละซ่อมไม่ได้ก็มีคือว่า มันช็อตทะลุ layer ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดในกรณีอย่างบางเคสเนี่ย ก็คือจะเป็นถ้าเกิด MOSFET มันช็อตใช่ไหมครับถ้าเกิดมันช็อตตรงจุดสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ เอาเป็นอันนี้เป็นบอร์ดอะไรแล้วกันเนาะอันนี้เป็นบอร์ดอะไรนะ ถ้าเกิดสมมติ MOSFET อย่างเงี้ยมันเป็นไฟ19โวลต์ถูกไหมMOSFET high drive เนี่ย ถ้าเกิดมันช็อตปุ๊บเนี่ยบริเวณหย่อมเนี่ยมันจะเป็นรูลงไปข้างล่าง ถูกไหมครับทะลุเสร็จปุ๊บถ้าเกิดฝั่งตรงเนี้ย มันมีไฟอีกชุดหนึ่งที่มารออยู่เนี่ย แต่มันไม่ใช่ไฟ19โวลต์เป็นไฟชุดอื่นนะครับ อันนี้แหละหนักเลยนะครับแต่ระหว่าง layer ที่มันจะทะลุหากันอย่างเงี้ย เห็นความหนามันมีแค่นี้นะครับ มันจะซ้อนกันอยู่ประมาณ ที่ผมเห็นนะน่าจะไม่ต่ำกว่า4 layer นะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้นับจริงๆนะมันก็ไม่รู้เนาะเพราะเราไม่ได้เป็นผู้ผลิต นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมขุดลายปริ้นตัว Acer ตอนนั้นลงไปเนี่ยขุดไปประมาณ 4-5 ชั้นนะครับ ถึงจะเจอ อันนั้นยังไม่ทะลุลงไปแบบฝั่งตรงข้ามนะถ้าเกิดทะลุฝั่งตรงข้ามก็ น่าจะมีอีก 2-3 layer อย่างต่ำที่ต้องทะลุลงไปนะครับ ทีนี้ปัญหาความยากนะครับของโน้ตบุ๊กเวลามันที่มันช็อตแบบเนี้ย ถ้าเกิดอยู่ๆมันช็อตอย่างเงี้ยลายปริ้นอย่างเงี้ยมันช็อตเนี่ยส่วนมากมันจะไม่ค่อยช็อตหรอกลายปริ้นอย่างเงี้ยน้อยนะครับแต่มันจะไปช็อตตรงใต้ IC อย่างนี้บ้าง นะครับ IC ไฟเลี้ยงบ้าง MOSFET อย่างนี้บ้างไอ้พวกไฟสูงๆทั้งหลายแหล่เนี่ย นะครับไฟมันกระชากเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วมันแตกเข้าไปเนี่ยระเบิดเสร็จปุ๊บแตกออกมาแล้วก็ลายปริ้นข้างล่างมันทะลุลงไปเนี่ย layer ตรงกลางๆเนี่ยมันช็อตกันเนี่ย บางเคสก็เหมือนจะได้แต่ก็เปิดติดปุ๊บ มันก็ แวบดับแวบดับก็มีอาการนะครับ สรุปเป็นบางเคสนะที่สามารถซ่อมได้นะครับ นะโอเคเนาะขอเป็นเคสกรณีศึกษาให้พวกเราดูละกันนะครับว่า ถ้ามันเสียหายหนักเสียหาย เบาแค่ไหนก็ลองสอบถามมาก่อน ลองส่งรูปภาพลองปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนว่าจะซ่อมต่อไหม หรือจะยังไงหรือ ลูกค้าจะไปซื้อบอร์ดใหม่หรือลูกค้าจะไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลยก็ค่อยว่ากัน นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีเราซ่อมแค่ 2-3 พัน 4,000 ราคาเครื่องมัน 2-3 หมื่นเราซ่อม 2-3 พันก็ถือว่าคุ้มครับ สามารถใช้งานต่อได้นะครับ ทีนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องทำความสะอาดโน้ตบุ๊ก อย่าให้มันร้อนเกินไปนะครับเปลี่ยนซิลิโคนใหม่บ้างนะครับสัก2ปี3ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดบางคนเล่นเกมอย่าเล่นหามรุ่งหามค่ำจนเกินไป ดูแลรักษามันบ้างนะครับ บางคนเรื่องขุดบิตคอยน์ขอร้องเลยนะอย่านำไปขุดบิตคอยน์นะครับถึงมันจะขุดได้ก็จริงนะครับ มันเหมือนคุณเอารถเก๋งไปขนปูนขนทรายอะ่ะ มันขนได้ไหมมันขนได้นะครับแต่ว่ามัน อายุการใช้งานมันไม่ได้นานนะครับ ความเสื่อม มันย่อมมีนะครับ เสื่อมไวกว่าเดิมด้วยนะครับผมนะฝากไว้ด้วยเนาะโอเคสำหรับเคสนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะมา นานๆคลิปหนึ่งที่จะโผล่มานะครับ เพราะว่างานมันเยอะจริงๆนะขออภัยด้วยนะครับ